รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียจัดสวนงบไม่ถึง 10,000 บาทมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ จัดสวนให้ออกแบบมาในสไตล์ลอฟท์ที่จังหวัดลำปางนะคะ งานนี้เป็นการจัดสวนเอาใจแม่ยายค่ะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง สวนในสไตล์ลอฟท์จะออกมาเป็นยังไง เราต้องไปติดตามรับชมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องค่ะ คุณสมาชิกหมายเลข 2112158 จากเว็บไซต์พันทิป .com นะคะ และคอนเซปต์ของการจัดสวนครั้งนี้ก็คือ เอาใจแม่ยาย อ้าว ไม่ใช่ คอนเซปต์การจัดสวนครั้งนี้นะคะ ก็คือจะจัดสวนสไตล์ลอฟต์ให้ออกมาในสไตล์แบบดูเรียบง่าย ดูแลไม่ยากนะคะ เน้นให้ตัวบ้านเนี่ยดูเด่น ใช้งบน้อยที่สุด เลยต้องลงมือทำเองค่ะ ประกอบกับว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมีเพื่อนเป็นนักจัดสวนมืออาชีพ งานนี้จึงใช้เวลาแค่ 2 วันเท่านั้นก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการปรับหน้าดินให้ slope ลงมาจากตัวบ้าน และใช้ดินดำเนี่ยกลบหน้าดินอีกที เพื่อเตรียมการปลูกหญ้าค่ะ ดินที่เป็นก้อนๆนะคะ ที่เราเห็นในรูปนี้นะคะ ก็ใช้จอบสับและใช้ลูกกลิ้งบดให้เรียบค่ะ พอปรับหน้าดินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาปลูกต้นไทรเกาหลีกันต่อค่ะ โดยเราจะปลูกให้เป็นแนวรั้วรอบบ้านนะคะ ซึ่งต้องทำการขุดดินให้เป็นร่องยาวก่อนที่จะเอาต้นไทรลงไปปลูก งานนี้นะคะ ต้องขุดร่องให้ได้ระดับกันด้วยถึงจะเรียงกันสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะก็ลงพุ่มไม้กันต่อค่ะ ใช้ต้นคริสติน่านะคะ เพราะส่วนตัวเจ้าของบ้านชอบใบอ่อนที่เป็นสีแดงด้านบนนะคะ แล้วก็ทรงพุ่มเนี่ยอยู่ในขนาดกลาง สามารถแต่งทรงกลมๆได้ ก็ดูแลง่ายดีค่ะ ส่วนตรงมุมหน้าบ้านและหลังบ้านนะคะ จะปลูกต้นมะลิสลับกับพุดซ้อนค่ะ ถือว่าเป็นไม้มงคล ดอกไม้สีขาวมีกลิ่นหอม ให้แม่ยายเก็บไปวัดได้เนี่ย เอาใจแม่ยายสุดๆเลยค่ะ วันที่2นะคะ ต้องรีบไปเอาหญ้าที่สั่งไว้มาปลูกแต่เช้า โดยหญ้าที่ใช้นะคะ จะเป็นหญ้ามาเลเซียค่ะ ที่ดูแลง่ายและทนกว่าหญ้านวลน้อย ใบใหญ่กว่า สีเขียวกว่า แล้วเวลามองนะคะ จะรู้สึกเย็นสบายตานะคะ ย้ำชื่อหญ้าอีกทีนึงนะคะ หญ้ามาเลเซียค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องทำงานแข่งกับแสงแดดกันหน่อยนะคะ ไม่งั้นหญ้าเราเนี่ยจะเหี่ยวเฉา พอปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำทันทีเลย หลังจากนั้นนะคะก็จะวางแผ่นทางเดินเข้าทางหน้าบ้านนะคะ ใช้แผ่นซีเมนต์สำเร็จแบบขัดมันจะได้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ให้ออกมาในสไตล์ลอฟต์หน่อย ทั้งหมดเราใช้ 9 แผ่นนะคะ ถือเป็นเลขมงคลเลยทีเดียว ส่วนข้างบ้านนะคะ ทางจะขึ้นบันไดเนี่ยเราตกแต่งด้วยต้นสับปะรดสีในกระถางปูนเปลือยนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยใช้ต้นเล็กลงมาหน่อยค่ะ เพื่อประดับประดาให้ไล่ระดับกันสวยงามค่ะ ต้องขอบคุณต้นสับปะรดสีสวยๆนะคะ จากสวนของเพื่อนเราเองค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กับการจัดสวนเรียบๆง่ายๆ สไตล์ลอฟต์ใช้งบไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ไม่เกิน 10,000 บาท แต่ค่านี้ไม่รวมค่าอาหารและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เอาไว้เลี้ยงเพื่อนกับทีมงานช่างนะคะ อยากจะกระซิบบอกว่าใช้งบพอๆกับจัดสวนเลยทีเดียว เราไปดูแต่ละมุมของสวนกันดีกว่านะคะ พอจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มองดูแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นสบายตานะคะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่สีเขียวนะคะ เป็นบ้านที่ร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของการจัดสวนนี้ก็ยังเน้นสไตล์ลอฟต์เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยรีวิวรูปถ่ายจากทีมงานจัดสวนกับแม่ยายนะคะ ยิ้มแป้นเชียวนะคะคุณแม่ บ้านและสวนเป็นของคู่กันนะคะ มีบ้านก็ต้องมีสวนนะคะ จะทำให้บ้านเราเนี่ยน่าอยู่เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหาวิธีการจัดสวนดีๆง่ายๆ ก็อาจจะดูใน YouTube ก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาว่างพอเนี่ยเราก็ลงมือทำเองนะคะ จะได้ช่วยประหยัดงบไปได้อีก แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ มาช่วยกันจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันนะคะ ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆนะคะ เดือนนี้จัดตรงนี้ตรงนี้ไปเรื่อยๆหน้าบ้านและก็หลังบ้านไป และในวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราค่ะ สู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปค่ะวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไอเดียบ้านต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ